What you are about to experience
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติด
is innovation,
ความเคลื่อนไหวของแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากอินเดียที่มีชื่อว่า
a mean machine that resonates every biker's dream.
Hero ก่อนหน้านี้ Hero ใช้เทคโนโลยีของ Honda นะครับเป็นการจับมือร่วมกันมายาวนานหลายสิบปี แต่ภายหลัง Hero ได้มีการแยกตัวออกมานะครับจาก Honda เพื่อทำแบรนด์ของตัวเอง ล่าสุดนะครับในงาน Auto Expo สองพันสิบหก วันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา Hero ได้มีการเผยโฉมรถต้นแบบคันใหม่ล่าสุดที่สวยงามโดดเด่นในแบบสปอร์ตเปลือยนะครับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี สูบเดียว นี่คือ Hero เอ็กซ์ เอฟ ทรี อาร์ หรือว่า เอ็กซ์ เอฟ สาม อาร์ นั่นเองครับ
A bike that roars out music of its own.
จุดเด่นของเจ้า คันนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างตัวถังแบบ Tubular Trellis Frame นะครับท่อเหล็กกลมสานไขว้ไปมาในแบบโครงถักคล้ายคลึงกับเฟรมของดูคาติห่อหุ้มเครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อย ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบ programmed หัวฉีดนะครับที่คล้ายคลึงกับ Honda และโดดเด่นด้วยระบบ Two Riding Mode นะครับก็หมายถึงมีโหมดขับขี่ สอง แบบด้วยกัน แบบหนึ่งก็คือสปอร์ตอีกแบบหนึ่งก็คือ Standard นั่นเองครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ต้นแบบนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Hero ที่ได้มีการเปิด
The all-new Hero X F three R,
ตัวเป็นทางการนะ ครับในงาน Auto Expo สองพันสิบหก
the beast of symphony.
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลายคนคงอยากทราบว่ารุ่นนี้จะมีจำหน่ายหรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าแผนจำหน่ายนั้นอยู่ในช่วงปีหน้า
What you are about to experience is innovation,
สองพันสิบเจ็ด ครับ โดยสื่อมวลชนของอินเดียได้มีการคาดหมายราคาว่าอยู่ระหว่างนะครับ
a mean machine that resonates every biker's dream.
เก้าหมื่นสองพันบาท ถึงประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน บาท นี่คือราคาของรถสปอร์ต concept bike เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อย ซีซี ที่มีเทคโนโลยีชั้นสูง โดดเด่นด้วย Upside Down หน้านะครับ ใครหลายคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความล้ำสมัย Upside Down หน้าเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนบอกว่าต้องมีมาให้ และขณะเดียวกันนั้นนะครับฮีโร่ได้สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของอินเดีย ด้วยการออกแบบระบบ swing arm แขนเดี่ยวนะครับนี่ก็เป็นระบบที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก รวมถึงโช้คอัพเดี่ยวที่วางด้านข้างซ้ายของ swing arm ซึ่งก็คาดว่านะครับระบบ swing arm แขนเดี่ยวหรือ Pro Arm นั้น Honda ในเมืองไทยของเราจะมีแผนนำมาสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน ส่วน Upside Down นั้นนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่เป็นแบบสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้า สิบ หรือว่าสามร้อย
A bike
ซีซี
that roars out music of its own.
นั้น จะนำมาใช้ กันอย่างแพร่หลาย เพราะว่าขณะนี้เป็นช่วงเริ่มต้น และ Yamaha M หนึ่งห้าศูนย์ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าการติดตั้ง Upside Down เข้าไปนั้นนะครับทำให้รถมอเตอร์ไซค์มีคุณค่าที่เพิ่มมากขึ้น และสวยงามน่าขี่มากขึ้นนะครับทำให้หลายค่ายในขณะนี้ได้มีการวางแผนพัฒนาระบบ Upside Down หน้าใส่เข้าไปในรถสปอร์ตหลายๆรุ่นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเจ้า เอ็กซ์ เอฟ ทรี อาร์ คันนี้ยังมีระบบ Combine Brake เอ บี เอส ด้วย ต้องบอกว่าเป็นความล้ำหน้าของ Hero อย่างแท้จริง
The all-new Hero X F three R,
เอาละครับเรื่องราวของ Hero คันนี้เป็นอย่างไรติดตามกระแสข่าวกันต่อไป
the beast of symphony.
และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ